สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับเจ้าตัวนี้อีกครั้งนะครับ kwc 1911 นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแมทนะครับ หลายๆท่านถามว่าทำไมตัวนี้ถึงแพงกว่าพวกปืนอัดลมจีนทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูปืนอัดลมจีนทั่วๆไปกันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้คือ G13 ของทางร้านนะครับ นี่ครับ G13 งานก็โอเคนะครับใช้ได้ แต่ก็ยังมี รอยต่อของสไลด์นะครับ ซึ่งสไลด์ไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ นกไม่สามารถง้างได้นะครับ หลังอ่อนอะไรไม่มี safe นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นธรรมดาชักยิง ทีละนัดปกติครับ ไม่มีอะไรพิเศษมากกว่าปืนอัดลมอื่นๆ ก็จะมีความแรงที่ค่อนข้างสูงนะครับ ในปืนอัดลมของจีนทั่วๆไป ทีนี้เจ้าตัว kwc 1911 เนี่ย เป็นงานไต้หวันครับ งานก็จะค่อนข้างเนียนนะครับ ตัวสไลด์ไม่มีรอยต่อนะครับ น้ำหนักก็ดีนะครับ ตัวนี้ นกง้างได้ครับ อย่างที่เคยทดสอบไป ในคลิปก่อนๆนะครับ นกง้างได้ ไม่กดหลังอ่อนก็ยิงไม่ได้นะครับ และหลายท่านได้ไปแล้วเนี่ย เวลาเล่นลืมกดหลังอ่อนหรือว่ากำไม่สนิทก็ยิงไม่ได้นะครับ ต้องกำให้สนิทนะครับ มี safe สไลด์นะครับทำให้ไม่สามารถขึ้นสไลด์ได้นะครับ น้ำหนักก็ดีครับตัวนี้ วันนี้เลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูเจ้าตัว kwc 1911 กับเจ้าตัวนี้ครับ อัดแก๊สนะครับ เป็นของ Double Bell นะครับ ตัวนี้ ให้ดูความสวยงามนะครับ มีความใกล้เคียงกันมากนะครับ เห็นไหมครับ เจ้าตัวนี้เป็นอัดแก๊สนะครับ น้ำหนักดี เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ ตอนเรา ปล่อยสไลด์นะครับ ตอนมันค้างสไลด์แล้ว ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ เทียบกับเจ้าตัวนี้นะครับ อัดแก๊ส เห็นไหมครับ อัดแก๊สนะครับ ก็เหมือนปกติทั่วไปครับ ง้างนกได้นะครับ หลังอ่อน ไม่กดก็ยิงไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มี นี่นะครับ ตัวนี้ safe นะครับ ก็มีเหมือนกัน เจ้าตัว นี้ก็มีนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้สามารถถอดได้เหมือนอัดแก๊สนะครับ ก็คือขึ้นสไลด์มาแล้วก็เอาหมุดตรงนี้นะครับ ดันออกไป เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ว่าเหมือนอัดแก๊สยังไงนะครับ เดี๋ยว อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วย ขึ้นลำไว้ก่อนนะครับ อันนี้ แล้วก็ ดันหมุดนะครับ ออกตรงช่องนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เจ้าตัวนี้ ฝั่งนี้จะมี เป็นสปริงร่วงลงมานะครับ ก็ระวังให้ดีนิดนึง เสร็จแล้วก็ลั่นออกไปทีนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนสไลด์ออกมาด้านหน้าได้เลย นี่นะครับ การถอดของเจ้าตัว kwc นะครับ เห็นไหมครับ สองท่อนนี้ ชุดลั่นไกภายในเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลูกสูบที่ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็มีสปริง สำหรับตอนเราสไลด์นะครับ ที่ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ท่อก็เป็นท่อทองเหลืองนะครับ ทีนี้มาดูของเจ้าตัวอัดแก๊สบ้างนะครับ ตัวนี้ แม็กออกก่อนนะครับ เหมือนกันครับขึ้นสไลด์ แล้วก็ดันออกไปเหมือนกันครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างแข็งนิดนึงโอเค นี่ครับ เหมือนกันเลยนะครับ วิธีการของเจ้าตัว kwc เนี่ย ถอดแบบออกมาได้เหมือนกับพวกอัดแก๊สแล้วก็มีการทำให้เหมือนจริงค่อนข้างสูงนะครับเลยมีราคาสูงกว่าปืนอัดลมจีนทั่วๆไปที่เราเล่นๆกันนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นงานสะสมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ความแรงก็ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ แรงกว่าทั่วๆไปมากนะครับ ซึ่งในปืนอัดลมจะไม่ค่อยมีปืนแรงๆแบบนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว kwc 1911 ซึ่งนานๆทีก็จะมาทีนะครับ แล้วก็ อาจจะ หมดแล้วก็หายไปนานนะครับ สำหรับใครที่ชอบสะสมนะครับ ตัวนี้ถือว่า ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ในรูปแบบของปืนอัดลมนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่ารับรองว่าจบภายในตัวเดียวแน่นอนครับตัวนี้ นี่นะครับ หรือว่าใครอยากขยับมาเล่นอัดแก๊สเลยก็ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมอัดแก๊สก็มีนะครับ แต่ว่า ก็จะมีไม่กี่รุ่นเท่าไหร่นะครับ ของทางร้านส่วนใหญ่จะเน้นอัดลมนะครับ ก็ใครอยากดูอัดแก๊สทดสอบ ก็คอมเมนต์มาได้ครับเผื่อจะทดสอบให้ดูนะครับ ผม เห็นไหมครับเหมือนกันเลย ความสวยงาม เทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าน้ำหนักใกล้เคียงกันไหมเดี๋ยวลองชั่งให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักมีความใกล้เคียงกันแค่ไหน ระหว่างเจ้าตัวอัดลม กับอัดแก๊สนะครับอ้อทานหมดนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาชั่งตัวอัดแก๊สให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมเอ่ย สักครู่นะโฟกัสให้ 859 กรัมนะครับ ส่วนอัดลมของเรานะครับ kwc มาดูครับ 761 กรัมนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักดียิงแรง ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับตัวนี้ kwc 1911 ตอนนี้ของก็ยังพอมีนะครับ สำหรับแฟนเพจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีปืนรุ่นอื่นๆมาแนะนำให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับเจ้าตัวนี้ครับ kwc 1911 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ